สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยครับ แล้วก็อยู่กันในแมปที่ ออกมาตั้งนานเลยนะครับ แต่ไม่มีโอกาสได้อัดสักที ทีถ้าใคร ถ้าอยากจะเล่นแบบนี้ผมจะทำการทิ้งลิงก์ไว้ในคอมเมนต์ด้านล่างครับ ถ้าคอมเมนต์ไม่เปิดก็ พิมพ์ ก็ ก็หยุดคิดตอนนี้แล้วก็รีบพิมพ์เลยนะตามนี้นะ ที่จริงก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันอ่านว่าอะไรนะ เอ่อ ช้าเลย เอามาอยู่ไกลเกิน เอามาไกลนิดนึง โอเค ได้ละ ไกลเกิน ออกไปนิดนึง โอเค ได้แล้ว เออ ขอตั้งค่าแป๊บนึงครับ โอเค แล้วไง หืม โอเค เอามาใกล้ปากนิดนึง เออ โอเค นี่ เออ เปิด เปิดเพลงสักหน่อย ไอ้นี่เอาออกไปก่อนได้ไหม คือ แต่ผมจะออกจากหน้านี่ยังไงอ่ะ เออได้แล้ว เป็น Robux เลยเหรอ เข้าด่านซ้อมก่อน คือผมได้ทำการลองเล่นทดลองมาสักพักหนึ่งครับ อย่างนั้นด้วยอย่างนั้นด้วย ตายยากหนังยิงตัวนั้นดีกว่า มันใกล้ตายแล้ว ทำอะไรเนี่ยเพื่อน เยี่ยม ยิงมันของเพื่อนเท่อะ โอ้ยเกิดใหม่แล้วบอส ไอตัวนี้ก็ขวางยังเลยเนี่ย เลือดลดเร็วอยู่เหมือนกันนะตัวเนี้ย ไม่มีปุ่มปิด ไม่มีปุ่มปิดเสียงอะแบบนี้ เกมดี ว้าว เยี่ยม ยิงไอตัวนี้ด้วย จริงๆมันกดค้างได้นะ ถ้าใครขี้เกียจเมื่อยนิ้วก็กดค้างได้ครับ มันยิงหรือว่าเราหรือว่าเพื่อนยิงน่าจะเพื่อนนะ เดี๋ยวก่อนออกจากหน้าซ้อมก่อน และคือเรา อ๋อ รู้แล้วเข้ายังไง รอแป๊บหนึ่งนะคุณผู้ชม ดีเลยแมปนี้ไม่ต้องใส่ซาว ขี้เกียจอ่านแล้ว โอ้โห โอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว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  กด อี ใช่อะไร อ๋อวิ่ง อืมยิงไป ไอ้บอสโอ้โห ตายยากเหมือนกันนะเนี่ย เราตรงนี้ก่อนเราตรงนี้ก่อน บอส ไม่ใช่ดิบินี่มอส บอสหรือว่ามอสกันแน่ หลบตรงนี้ก่อน มันโดนบ้างไหมเนี่ยโอ้มาเต็มเลย โดนไหมเนี่ย ไกลอ่ะแล้วปืนยิงระยะไกลนิดนึงเฮ้ยมันเดินเข้ามาถึงจะยิงได้อ่ะ ไปไหนต่อ โอเคเดินไป อืมข้างบนก็มี โอ้โหล้อมเลยเนี่ย ยิงตัวทวงก่อน จะตายอยู่แล้วเนี่ย มันจะตายเหรอใช่เหรอครับไม่ผมว่าจะตายแล้วเนี่ย อย่าพังก่อนนะ อ่า เพิ่มพลังชีวิต อะไรเนี่ย อืมก็ว่าอะไร ลืมบอกก่อนนะครับ game pass ไม่มีนะ map นี้ เดี๋ยว game pass เติมเงิน โอ้ยมาหนักเลยตัวนี้ อืมยิงไป อีกตัวหนึ่ง เดี๋ยวค่อยใช้เพิ่มพลังชีวิตตอนเลือดจะหมดก่อนกระสุนจะหมดแล้วเนี่ยเอา เกมค้าง เฮ้ย เราเข้ามายิงตัวยิงตัวทวงก่อน น้องยิงตัวทวงก่อนอือหือลูกน้องมาเพียบเลย จะตายแล้วเพิ่มเลือดก่อนเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด เยี่ยมหัวตายแล้วเก็บของก่อนเก็บของเก็บของ โหที่เพิ่มเลือด ยังไม่จบเหรอ คืนนี้กำลังอัดคลิปอยู่เนี่ย คืออะไร คือชนะเหรอ และไอ้แดง